สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกไพ่นะคะ หน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลข1เนาะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า สิ่งที่เขาต้องการจากคุณคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ทาโรต์กันค่ะ ออกมา2ใบนะคะ เป็นKing of Pentacles นะคะ แล้วก็ Four of Swords ค่ะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ The Star ค่ะ สวยจัง โอเค Seven of Wands กับ Five of Pentacles นะคะ ตอนที่เราเห็นจากหน้าไพ่เราก็นึกอยู่เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นความรู้สึกแบบไหน เพราะว่า บางทีบางครั้งอะค่ะ ความรู้สึกที่เราเห็นนะมันจะค่อนข้างชัด แต่ว่าสำหรับกองนี้เนาะ หน้าไพ่ใบเนี้ย พอมันมาประกอบกับไพ่ใบอื่นๆที่อยู่ข้างๆกันน่ะ เรากลับค่อนข้างเหมือนตกอยู่ในภวังค์เหมือนแบบยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาอยากพูดหรือว่าอยากบอกคืออะไรค่ะ คือเหมือนถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณคือคนที่สำคัญ เรามีความรู้สึกว่าเขารู้นะคะ รู้แล้วก็ ไม่ได้อยากเสียคุณไปนะ หรือว่าทำอะไรใดๆก็ตามให้ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตตอนนี้ แต่ถามว่า action อะไรที่เขาจะออกหรืออะไรใดๆอะค่ะ มันค่อนข้างนิ่งอะ นิ่ง นิ่งทั้งอาจจะเป็นเพราะว่ามี ปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาพบเจออยู่ตอนนี้ หรือว่าสถานการณ์มันเหมือนแบบ มันให้ความรู้สึกค่อนข้างวุ่นวายมากเลยนะ ในส่วนตัวของเขาใน part ของเขาอะค่ะ เหมือนมีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับตัวเขาหลายเรื่องเลย เหมือนวุ่นวายมากจนเขารู้สึกว่า เขา handle เรื่องราวหรือว่าจัดการเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบ ไม่จะใช้คำว่าอะไรดี คือถามว่าฝืนทำไปทำได้ไหม แต่คือมันจะเหนื่อยมาก ก็ทำได้อยู่ค่ะ แต่เขารู้ว่า มันไม่ควรเป็นภาวะเนี้ย มันไม่ควรเป็น state ใจ แบบเนี้ยในการมีใครสักคนนะคะ คือเรารู้สึกเหมือนว่าเขาทำอะไรได้มากกว่านี้ เขาดูแลคุณได้ดีกว่านี้นะ ถ้าเขาจัดการเรื่องราวอะไรบางอย่าง ออกไปจากตัวเขาได้แล้วอะค่ะ มันเหมือนแบบ ปัญหาที่มันสูมมันรุมเร้าตัวเขาเต็มไปหมดอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขายัง ไม่สามารถ offer หรือว่าให้อะไรกับคุณได้มากกว่านี้ ทั้งๆที่เขาอยากให้ได้นะ อยากที่จะให้ อยากที่จะดูแล แต่เหมือนแบบ เหมือนอะไรอะไรยังไม่เอื้อเลย สมมุติเนาะ เหมือนเขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจ คุณเป็นคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี แต่ด้วย อาจจะ ใดๆก็ตามอยู่ๆที่บ้านเขาก็อาจจะมีปัญหามีเรื่องที่จะต้องใช้การเงิน หรือการเงินก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานโยกย้ายงานทำให้เหมือนแบบ คือเหมือนชีวิตตัวเขาก็วุ่นวายอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคือพอมีคุณอยู่ด้วยอะ เขาไม่ได้มองคุณว่าเป็นภาระนะ เรื่องที่หนึ่ง อันนี้เรื่องที่ดี แต่ด้วยใจที่เขารู้สึกว่าเขาดูแลคุณไม่ได้เอาซะเลยอะ ถ้าดึงคุณมาตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะมาลำบากด้วยกัน มันเลยเหมือนแบบอยู่ใน ลูปที่แบบว่า อุตส่าห์ไม่ชอบใช้คำว่าอุตส่าห์เลย มันได้เจอกันแล้วอะเนาะ อุตส่าห์ได้เจอกันแล้วได้รู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ดันมาผิดจังหวะไปนิดนึง หรือว่าชีวิตเขามันดัน เจออะไรบางอย่าง หรือโชคชะตาโยนอะไรบางอย่างมาให้พอดีเลยอะ แต่ในความรู้สึกของเขาว่าเขา เขาไม่อยากดึงคุณ ไปลำบากเขาก็เลยเหมือนแบบว่า เดี๋ยวขอจัดการเรื่องเราตรงนี้ก่อนแล้วก็เรื่องของเราอะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ความรู้สึกดีๆเขาไม่เคย ลดน้อยถอยลงไปนะคะหรือว่าการเงียบหายหรือการนิ่งเงียบมันไม่ได้แปลว่าแบบ เขาจะทิ้งความพยายามที่เขามีให้กับคุณแต่อย่างใดคือคุณยังเป็นสิ่งที่เขาต้องการอยู่เสมอเพียงแต่ว่ากำลังของเขาไม่มากพอที่จะแบกคนทุกคนไปบนบ่า บนหลังของเขาได้ในตอนนี้เหมือนแบบเขาจะต้องดูแลรับผิดชอบใครหลายๆชีวิตเหมือนกันนะคะที่เขาต้องอยู่ต้องดูแลหรือแม้กระทั่ง กับตัวเองเนี่ยอาจจะแบบโดนกดดันเรื่องงานอาจจะแบบ ที่องค์กรบริษัทอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายมีการบีบบังคับอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคือเขาก็พยายามสู้อยู่แต่คือเหมือนแบบมันสู้หลายด้านเลยสู้รอบด้านไปหมดเลยทีนี้พอหันมาที่คุณเนี่ยมันเหมือนเขารู้สึกสองจิตสองใจว่า เขาควรจะมองคุณอยู่ห่างๆแล้วปล่อยให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าหรือว่า คือเขาเรียกอะไรเหมือนก็ทนกันไปอย่างเงี้ยแต่เขาก็รู้สึกเสียใจไงว่า มันเหมือนดึงคุณมาต่ำหรอจะใช้คำนี้ได้ไหมฟังดูมันแย่ไปไหม หรือ ดึงคุณมาลำบากอะซึ่งเขาก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นเนาะคือถ้ามันจะเป็นแบบ perfect world เลยนะแบบเป็นเรื่องที่ดีถ้า คุณก็สามารถใช้ชีวิตของคุณไปได้คือเขาก็ไปจัดการเรื่องของเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันที่พร้อมพอๆกันอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งคู่เลยแล้วก็มันเหมือนแบบ มันเหมือนเขาวัดใจนิดๆว่า ตอนนี้เขากำลังลำบากอยู่อะแล้วเขาอาจจะไม่ได้จับมือคุณแน่นอะ วันที่เขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วอะเขาหันกลับไปอะคุณยังอยู่ตรงนั้นไหมมือที่ยังจับกันอะมันแน่นอยู่ไหมหรือว่ามันค่อยๆหลวมแล้วก็หลุดไประหว่างทางซึ่งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะไม่โทษใครนะแต่ถามว่าการที่เขาทำแบบนี้ไม่ได้เป็นการดูถูกความรู้สึกคุณแต่อย่างใด หรือว่าไม่ให้เกียรติในเขาเรียกอะไรอะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมลำบากทำไมไม่บอกทำไมไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันแต่สำหรับเขาเขารู้สึกเหมือนแบบเขารับมันไม่ได้ที่ ตัวเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ตอนนี้แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบ energy เขามีไม่มากพอที่จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างหรือคนรอบๆตัวเขาทั้งหมดนะคะเหมือนเขาแบบขอไปตั้งหลักก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หวังว่าถ้าเขามองกลับมาคุณก็คงจะยังอยู่ตรงนั้นแต่อันนี้คือเป็นสิทธิ์ของคุณเลยนะไม่ว่าคุณจะยังอยากอยู่หรือว่าอยากไปหรือหมดใจแล้วคือไม่มีการโทษไม่มีการ โมโหไม่โกรธกันเลย เนาะแล้วก็ เราว่าลึกๆอ่ะ เขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่า มันเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกตั้งแต่ต้นแหละมันเพิ่งมาชัดตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาสงสัยในความรู้สึกนี้เขาสงสัยในความสัมพันธ์อย่าเพิ่งสับสนนะเขาไม่ได้สงสัยในตัวคุณแต่เขาสงสัยว่า ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปได้หรือเปล่ามันไปต่อได้ไหมคุณโอเคกับเขาไหมคุณโอเคกับเขาในวันที่ดีแล้วก็ในวันที่ฝนตกด้วยหรือเปล่าหรือว่า คุณแฮปปี้กว่าเฉพาะในวันที่แบบ ฟ้าใสทุกสิ่งทุกอย่างดีงามไม่มีปัญหาแต่พอวันที่มีปัญหาเนี่ย คุณอยากเดินไปกับเขาไหมน่าจะเป็นคำนี้มากกว่า ซึ่ง ตัวเขาเองเหมือนกันเขาเหมือนแบบ ก็ ไม่ค่อยแน่ใจคือแบบถามว่าเขาเลือกคุณไหมเขาเลือกนะในใจเขาลึกๆเขาเลือกคุณไปแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าคุณเลือกเขาหรือยัง แล้วก็จะยังเลือกกันอยู่ไหมในวันที่ เจอวิกฤตหรือว่าเจอปัญหานะคะบรรยากาศมันเลยเป็นแบบอึมๆคึมๆนิดนึงเนาะแต่ เรายังมีความรู้สึกว่าลึกๆลึกๆในหัวใจเขาอะเขาปรารถนาดีกับคุณแต่ว่าถ้าสิ่งที่แสดงออกอะอย่าเพิ่งไปน้อยใจว่า เขาเรียกอะไรทำไม ไม่พูดไม่บอกกันหรือว่าทำไมทิ้งกันกลางทางเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากทำแต่ว่าเหมือนแบบ มันไม่เชิงว่าเขาทำเพื่อเดาใจนะแต่มันสถานการณ์มันเป็นไปแบบนั้นจริงๆสถานการณ์มันเป็นเหมือน ช่วงทดลองจริงๆอะเนาะคือตอนที่จีบกันทุกอย่างดูดีอะไม่แปลกหรอกที่คนสองคนยังอยู่ด้วยกัน แต่วันที่มีวิกฤตนี่แหละมันจะเป็นตัวบ่งบอกเหมือนกันว่าเราอยากอยู่ข้างเขาไหม ซึ่งไม่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่หรือเขาจะเลือกคุณหรือไม่ไม่มีคนผิดทั้งคู่นะคะแต่ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คนสองคนจะต้องเลือกกันเนาะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะหรือว่าเลือกหมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าสิ่งที่ เขาต้องการจากคุณนะคะ จะเป็นเรื่องอะไร Seven of Pentacles นะคะ ตามด้วย Five of Pentacles ค่ะ เดี๋ยวเราขอเปิดเพิ่ม อีกสัก3ใบนะคะ ว้าว Two of Cups <sighs> ชื่นใจ <laughs> ไม่เห็นมาพักหนึ่งเลย Two of Cups โอเค Five of Wands ค่ะ มาด้วย Just แล้วก็ตามด้วย Justice นะคะ โอเค สิ่งที่เขาต้องการจากคุณ แอบเฉลียวใจนิดนึงตั้งแต่เห็นหน้าไพ่ใบนี้แล้วว่าเรามีความรู้สึกว่า ใครที่คุณนึกถึงตอนเนี้ยเขาทำผิด อะไรกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาทำอะไรให้คุณไม่สบายใจหรือเปล่า เพราะว่าไพ่มันขึ้นประมาณว่าแบบ ให้อภัยเราได้ไหม ประมาณนี้เนาะ เราก็เลยรู้สึกว่า น่าจะมีอาจจะเป็นเรื่องผิดใจก็ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบความผิดอะไรมากมาย แต่อาจจะมี เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ผิดใจกันหรือว่า ไม่เข้าใจกัน แต่เรายังรู้สึกนะว่าเขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ในความสัมพันธ์นี้นะ มีความรัก มีความห่วงใย มีความปรารถนาดีอยู่เยอะมาก เยอะแบบ เยอะเลยอะ เยอะชนิดที่ว่า คือปัญหามันไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะ เพียงแค่เราจะจัดการปัญหา หรือว่าเราจะดีลความรู้สึกเนี้ยยังไง จะ ปรับตรงไหนกันให้เข้าใจ มันเป็นความรู้สึกที่คนสองคนพยายามจะไปต่อด้วยกันน่ะ มันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ามันมีเงื่อนไข หรือเป็นข้ออ้าง ข้อแก้ตัวใดๆเลย คือถ้าผิดก็คือขอโทษเนาะ คือถ้าผิดก็โอเค รับฟัง ฟังแล้วก็ เราจะบอกว่า เรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเสมอสำหรับคู่รักคือการฟังนะ การฟังด้วยหัวใจกับการฟัง ด้วยหูนี่ไม่เหมือนกันนะ คือแบบว่าฟังให้เข้าใจความหมายผ่านๆไปอะกับฟังด้วยหัวใจอะไม่เหมือนกัน อย่างการฟังด้วยหูเนี่ย สมมุติเนาะ เอาเรื่องง่ายๆเนาะ เรื่องเบสิก สมมุติเอาเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเนาะ เขาอาจจะ ถามว่าซักผ้าหรือยัง ถ้ากำลังรู้สึกไม่ดีอยู่นะ ถ้าผู้ฟังกำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ กำลังมีเรื่องไม่สบายใจหรือมีปมอะไรสักอย่างนะ คำว่าซักผ้าหรือยังเนี่ย แปลความหมายว่านี่ใช้ฉันเหรอ แล้วทำไมเธอไม่ทำเอง คือแบบว่า มันสานต่อได้เยอะมากเลยนะ ทั้งๆที่เป็นประโยคธรรมดา แต่มันมาฟังตอนที่เรากำลังอารมณ์ไม่ดี เจอเรื่องไม่ดีมา มีเรื่องอะไรมาก่อน คือมันมีเหตุปัจจัยอยู่บ้างแล้วอะ เหมือนแบบ มีไฟกุ่นๆกำลังโกรธเรื่องอื่นอยู่บ้างแล้วอะ แค่แบบ ประโยคเดียวเนี่ย พังเลยก็ได้นะ น้ำเดือดเลยก็ได้นะ แต่ประโยคเดียวกันเมื่อกี้ สมมุติว่าผู้ฟัง มีความสุขดี อารมณ์ดีนะคะ อยู่ในโหมดพลังงานที่ดี เขาถามว่าซักผ้าหรือยัง คนฟังเนี่ย ฟังด้วยใจ ไม่ใช่ใจธรรมดานะ ใจที่เมตตา ใจที่เป็นห่วงเป็นใยคนอื่นน่ะ ใจที่รักใครสักคนน่ะ เราอาจจะ หันไปตอบด้วยประโยคที่เรียบง่ายก็ว่า เออยัง เออลืม เออขอบคุณนะที่เตือน หรือว่า ยังเลย ตัวเองซักให้เขาหน่อยได้ไหม เขากำลังทำงานตรงนี้อยู่ หรือว่า เออแป๊บนึงอะ ผ้ามันยังไม่เต็มตะกร้าเลย เราว่าเราจะรออีกหน่อย เห็นไหม คือ มันทั้งผู้รับฟังผู้รับสารเนาะ แล้วก็อารมณ์โหมดตอนนั้น พลังงานระดับพลังงานที่ตัวเองมีอยู่ตอนนั้นนะ มันทำให้หนึ่งประโยคอะกลายไปเป็นอะไรก็ได้ เป็นไฟเผาให้ทุกสิ่งทุกอย่างวอดวายก็ได้ เป็นไม้ขีดกั้นสุดท้ายที่จะรู้สึกว่าฉันจะไม่ทนเธอแล้วก็ได้ หรือเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งของชีวิตปกติของคนสองคนที่ต่างที่มาต่างที่ไป เราก็เรียนรู้กันก็ได้ นะคะ ทีนี้ คีย์อีกอันนึงเนาะ นอกจากเรื่องการรับฟังแล้ว เรายังมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาจะต้องการอะไรสักอย่าง เราว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คู่รักหลายคู่อยากได้เนาะ ผู้ฟังที่ดีแล้วใช่ไหม อีกอันนึงก็คือ การให้อภัยอะ การให้อภัยจะใช้เยอะใช้หนักมากเลยนะ สำหรับการประคองความรักความสัมพันธ์นะ ไม่ได้แปลว่าหรือไม่ได้หมายความว่า เราจะปล่อยให้คนคนหนึ่งทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่เราจะให้อภัยไปเรื่อยๆนะ การให้อภัยมันก็จะมีระดับมีเลเวลของมันว่าอันไหนเป็นธงแดงที่แบบไม่ควรเลยที่จะให้อภัยเช่น การทำร้ายร่างกายไม่ควรเลยที่จะให้อภัยมีแค่ครั้งเดียวก็มากเกินพอแล้วนะคะ การทำร้ายร่างกายการทำร้ายจิตใจในลักษณะแบบใดก็ตามข่มขู่ ตะโกนด่าทอหยาบคายอะไรประมาณนี้ มันไม่ควรทำตั้งแต่ต้นเพราะว่า เราคือหัวใจเขาเนาะคือถ้าเราสำคัญถึงขนาดว่าเขาอยากอยู่กับเราอ่ะ เขาควรจะดูแลเราไม่ใช่ จีบเสร็จมาอยู่ด้วยแล้วอยากทำอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องดูแลไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ซื้ออะไรบางอย่างเข้ามาแล้วก็จะทำอะไรก็ได้เราไม่ใช่สิ่งของเนาะเราอยู่เพราะว่า มีความรู้สึกที่ดีต่อกันและเขาก็ยังทำดีกับเราอยู่คือมันเป็นการเช็คทุกวันเนาะในเรื่องของความรักอะ มันไม่ใช่แบบว่า เคยทำดีมาต่อจากนี้ไปจะทำยังไงก็ได้ไม่ใช่เนาะ กลับมาที่เรื่องของการให้อภัย การให้อภัย เยอะๆเนี่ยคือเหมือนเรื่องเล็กน้อยอะค่ะเรื่องที่แบบว่า เราต่างที่มาต่างที่ไปอะ เช่นสมมติเนาะสมมติว่าเราถูกที่บ้านสปอยมา พอมาอยู่กับเขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาก็จะคอยบอกเราไปหมดเราก็จะรู้สึกว่าเขาบ่นใช่ไหมบ่นอีกแล้วให้ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันก็ต้องเอาเรื่อง ความให้อภัยใส่เติมเข้าไปเพื่อให้ความรักไปต่อได้เนาะ พอถ้าเราแบบว่าดึงดันจะเป็นผู้ถูกต้องตลอดเวลา ความรักกลับมาที่ความรักเนาะความรักคือทีมหนึ่งทีม เรากับเขาเป็นทีมเดียวกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีผู้ชนะจะมีผู้แพ้เสมอต่อให้เราจะสะใจที่จะเป็นผู้ชนะแต่คนที่แพ้จะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเรา เราจะยังมีความสุขกับ ชัยชนะนั้นหรือไม่เนาะ คือของบางอย่างมันบอกกันได้อะมันคุยกันได้ ไม่ต้องยืน กอดชัยชนะไว้ตลอดเวลา เราหาคู่รักเนาะเราไม่ได้หาคู่แข่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กี่เรื่องแล้วเนี่ยเรื่องการให้อภัยเรื่องผู้ฟังที่ดีแล้วก็เรื่อง น่าจะเป็น2เรื่องเองนะ อ๋อเรื่องความพยายามใช่ไหมความพยายาม ตอนต้นก็คือ จะต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ ในเรื่องของความรักกว่าที่เราจะทำความเข้าใจใครสักคนนะคะแต่เราเชื่อนะว่า มันไม่มีคู่รักคู่ไหนมันไม่ทุกข์หรอกมันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละทุกข์มากทุกข์น้อย แต่ขอให้ความสุขมันมีมากกว่าเราก็พร้อมที่จะฝ่าฟันใช่ไหมถ้าคนสองคนน่ะ จับมือไปด้วยกัน เรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็ก ปัญหาก็เป็นเพียงแค่ challenge อุปสรรคอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง แต่มันไม่ใช่เงื่อนไขของการเลิกกัน นะคะ มันเป็นเงื่อนไขที่ มันแทบจะไม่ใช่เงื่อนไข มันคือ สิ่งที่ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น ไปต่อกันได้ ปรับปรุง อยู่ด้วยกัน รู้จักยืดหยุ่นเนาะ ถอยเข้าถอยออกนะคะ ช่วงไหนเราควรถอย ช่วงไหนเราควรจะลุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ในสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะคะ คือเขารักคุณนั่นแหละ แล้วก็ อยากพยายามที่จะไปต่อ เขารู้ว่า มันก็คงจะมีทุกข์บ้าง มันก็คงจะมีความสุขบ้าง แต่ในความรู้สึกเขาอะ เขาต้องการจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ เพียงแต่เดี๋ยวคงต้องมาคุยกันแหละว่า เอาละคู่เราเราจะทำยังไงให้เรา เดินต่อไปได้โดยที่คุณก็ยังมีความสุข เราก็ยังมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ